มาเจ้าให้เพิ่น
ปลาหยังก่อนนี่
ตอนนี้
มีแต่ปลานิลโอ้ตัวใหญ่เลยพี่น้อง ปลานิลปลานิลโอ้
มันสิหัวงานมันยัง
โอ้ตัวใหญ่แล้วตัวใหญ่แล้ว พี่น้อง
ตื่นคน
ตื่นคน
บ่ดึง เนี่ยมาบ่อยู่มาลอยเบิ่งไกลๆเด้อคนละ
โอ้ตัวใหญ่จ้ะพี่น้อง
มาลอยเบิ่งไกลๆมันสิเล่นน้ำแต่มัน
นั่นหายไปเสร็จแล้ว ตื่นคน โอ้หลายตัวพี่น้องหลาย โอ้นี่ตัวใหญ่
ที่เริ่มซื้อมาปล่อยใส่ พักมาใส่หลายๆอันนี้
โอ้ตัวใหญ่เลยพี่น้อง โอ้ ไม่อยากตื่นคนพี่น้องไม่อยากลึงไม่อยากลืมไปเลย มาฟังทั้งที่ฟังทั้งที่ มาไป เลี้ยงเห็นบ่น้อพี่น้องเนาะย่ำขึ้นมา ตัวใหญ่อยู่เด้อจ้ะ ตื่นบ่บ่เห็นละพี่น้องไปอาลาดแล้ว แม่กับลูกเฮ็ดหยังกันน้อเนาะ แม่กับลูกกำลังย้อนผักพี่น้อง ย้อนผักย้อนผัก
ปลาตัวใหญ่
แม่ปลานิลตัวใหญ่ใหญ่แม่
นะ
แม่นบ่เห็นจักเทื่อ
ผู้ใดหัวอาหารสิเห็นมันสิมา บัดนี้แขบมันจะแดงนี่บัดนี้
มา แม่
มื้อเช้าให้เที่ยนึงมื้อแลงให้เที่ยนึง ให้โทรมาให้ลูก แต่ว่าอย่าให้แต่เช้าหลายแต่เช้ามันบ่ทัน
แม่ปลานิลนั่นซุมเหนียวมาแต่ไส
ต่อยบ่แม่
ตัวใหญ่แล้วดิใหญ่เบิดแล้วเนาะปะลี่เนาะ
เออ มันได้กินหัวอาหารเด้ มันได้กินต้องหัวอาหารนะเฮาที่น่ะ
ไม่เห็นจักเที่ยหัวแต่เห็นนั่นล่ะ
มาเช้าสวยๆให้หัวอาหาร
แม่ มือเฮานี่แบออกได้นี่ล่ะพี่น้องซ้ำนี่ล่ะ
ใหญ่แล้ว
แสดงว่าตัวใหญ่แหละ แม่กับลูกย้อนผัก ย้อนออกปลูกไม้พี่น้อง
ต้องหาปลานิ่นมาลงอีก ลูกน้องไป น้ำก็บ่ไหลเด้อ
ก็นี่ ปลูกอื้อเป็นหน่วยเหรอ <laughs> หลายหน่วยแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เป็นมากแล้วแม่ อันนั้นก็เป็นคือกันแล้วนะ มา 3-4 หน่วยแล้ว ออกดอกนะแม่เนาะมันก็ ถือว่าเป็นจับแล้ว หน่วยหนึ่งพี่น้อง แม่เสียแล้วเฮงได้สนะ <laughs> เฮ็ดบ่ถูกใจบ่ยาย ปล่อยมันไปน้ำดินรถแม่บ่ต้องขังต้องกักดอก
บ่มันสิไปหาบัก
บ่ไปแท้ละ
อันนี้ก็สิปล่อยงูขึ้น
พันไว้น้ำในนี่ อ้อมเกี่ยวมันพุ่นน่ะแม่สิบ่เป็นหน่วยจั่งใดพุ่นอยู่ตีนแม่ก็เป็น สองหน่วยพุ่นตัว สองลูก เที่ยวออกหลายเท่าใดแฮ่งเป็นหลายตัว ถ้าบอกได้ว่าซาเล้งอีพ่อมานี่
น้ำมันเบิดเด้อน้ำมันก็สิเบิดแล้ว
เอาหยังมาใส่บุญ ยอดก็งามงามเนาะ ยายว่าสิตัดเอายอดบ่ตัดซ้ำบ่ยาย เออรู้แล้วเดี๋ยวก็ไปหาเพิ่น ครับ มาเบิ่งยายเก็บผักครับ ครับ มันนังวะ เอาตามมาให้ยายบ่ เอ้ย ว่างแม่จะให้ยายใช้ผัก
เอาไปย่ายเอาไปย่ายใช้ผักไหมลูก
ไปบักลาไปเออบักลาไปเออ
นั่งดีๆลูก
เป็นเก้าเป็นเก้า ซาเล้งคู่ใจ
เอาตากแล้วกันเด้อ
ครับเนาะ ผักกาดห่อก็เริ่มงามแล้วนี่เลยแม่
เสี่ยงแล้วปลูกผักอัน
บ่ ผัก
สลัดแก้วไปเบิ่งบ่ของเรางามอยู่ดิ
บ่ไปเสี่ยงมันบ่
เราขุดร่องคือเฮาขุดใหญ่ๆนั่นบ่เราบ่มีผ้ายางเราเอาหยังใส่หัวเราไปเปิดน้ำใส่ของหัวออกบ่เนาะ หรือของแม่ยังไปเบิ่งเลย
เออ รับใส่ผ้ายางนั่นล่ะผ้ายางขาดแล้วสั่น
บ่เป็นผ้ายางจังซี่แม่ ผ้ายางคือสอบปุ๋ย ก็บอกแล้วมาเอาไปอยู่ใส่ไม้ซั่นแหละ แล้วสิเลี้ยงหยังเนาะ
เดี๋ยวพี่น้อง
บอกแล้วมาเอาเนี่ย
ลูกแม่กับลูกเก็บผัก ขากล่องไม่เกี่ยวกับถือมาพี่น้อง ก็อยากสั่นแน่เด้อจ้ะพี่น้องเด้ อย่างอ้อมไปอ้อมมาก็เห็นป่าจักเทื่อพี่น้อง ถ้าคนหนีมันก็บุ้มบั้มบุ้มบั้มอยู่พุ่นพี่น้อง อัน มาเล่มกินเงี้ยหัวอาหาร ถ้าเฮาหนีเนี่ยโอ้ย โอ้ยบักพริกแม่เพ็ญงามไว้นะพี่น้องเนาะ น่ะขึ้นปุ๊บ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 เขียวปื้อปื้อ นี่สะระแหน่แม่เฮา มาเก็บตลอดจับกินกับซุปหน่อไม้ พี่น้องยับยับยับอยู่เนี่ยจะเพิ่นมากินหัวอาหาร แต่เฮาเหลียวบ่เห็นเนาะ อันนี้แม่นปลาตะเพียนได้พี่น้องลองนี่ มันตื่นคน เห็นโตหน่อยๆ จ้าพี่น้อง ไปเจี๊ยบฝากช่องนะแม่เด้อจ้าพี่น้องเด้อมื้อนี้เสียงอาจจะบ่แจ๋วบ่หยังแน่บ่ชัด แม่เจี๊ยบบ่สำบายจ้ายังบ่ทันได้เซาพี่น้อง แม่เจี๊ยบฝากกดติดตามช่องนะแม่เด้อจ้า กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่เจี๊ยบกับแม่เพ็ญทำช่องต่อไปนะจ้าพี่น้องเนาะ พ้อกับแม่เจี๊ยบคลิปหน้าเด้อจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้า พาเบิ่งผักงามๆเท่านั้นพี่น้องเอ้ย พาเบิ่งแต่ผักงามๆ